สงครามการค้ากลับมาอีกครั้ง และนี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้น หลังจากโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐลงนามคำสั่งบริหารจัดเก็บภาษีศุลกากร สิบเปอร์เซ็นต์ กับสินค้านำเข้าจากจีน กลายเป็นการจุดไฟปะทุสงครามการค้าซึ่งเรียกเสียงคัดค้านเป็นวงกว้างทั้งจากในประเทศและในระดับนานาชาติ ทางจีนเองก็ได้ออกโรงคัดค้านการดันมาตรการกีดกันทางการค้าของสหรัฐด้วยการออกมาประกาศว่าจะยื่นเรื่องร้องเรียนกับองค์การการค้าโลกหรือ ดับเบิลยู ที โอ เนื่องจากการเข้าข่ายละเมิดกฎการค้าโลกอย่างร้ายแรงศูนย์วิจัยกสิกรไทยระบุว่าการปรับขึ้นภาษีนำเข้าของสหรัฐครั้งนี้ออกมาเร็วกว่าที่คาดการไว้ และมองว่าอัตราภาษีที่จะเก็บ สิบเปอร์เซ็นต์ นี้จะเป็นเพียงแค่อัตราเบื้องต้นที่สหรัฐกำหนดไว้เท่านั้น ซึ่งในระยะต่อไปสหรัฐยังมีแนวโน้มที่จะปรับภาษีจีนในอัตราที่สูงขึ้นไปอีก โดยสินค้าอุปโภคและบริโภคของจีนคาดว่าจะเป็นหมวดที่ได้รับผลกระทบจากการปรับขึ้นภาษีมากที่สุด เนื่องจากสินค้ากลุ่มนี้ยังไม่เคยถูกจัดเก็บภาษีในสงครามการค้าครั้งก่อนในระยะยาวนั้นคาดว่าทางจีนและสหรัฐน่าจะมีการเจรจาและทำข้อตกลงเกิดขึ้น ซึ่งก็ต้องจับตาดูกันต่อไปยาวๆ เพราะเมื่อย้อนกลับไปดูการบริหารงานของโดนัลด์ทรัมป์ในสมัยแรกที่ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐนั้นเต็มไปด้วยเรื่องเหนือความคาดหมายและก็ต้องอัปเดตกันแทบวันต่อวันเลยครับ